ข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาเคาะจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท กลุ่มเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังเมื่อไหร่และไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สี่จุดหก ล้านครัวเรือน สี่หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทนะคะ จะเคาะจ่ายเงินวันไหน และที่สำคัญวันนี้มีข่าวด่วนจากกรมการค้าภายในเดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะล่าสุดนะคะ เมื่อวานที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็รอคอยติดตามค่ะ ในส่วนของการประชุมนบขชุดใหญ่ ซึ่งจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน ในการเคาะจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา แต่ปรากฏว่าในส่วนของนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยเปิดเผยว่าได้มีการติดต่อจากกรมการค้าภายในในฐานะเลขานุการนบขเมื่อวานที่ผ่านมาว่ามีการเลื่อนประชุมออกไปนะคะ โดยนบขติดภารกิจเร่งด่วน หรือประธานนบขติดภารกิจเร่งด่วนค่ะ จึงได้มีการสั่งการแจ้งเป็นหนังสือด่วนที่สุดออกมานะคะ ว่าเลื่อนการประชุมออกไปแบบไม่มีกำหนด ถ้าหากทราบวันเวลาที่ชัดเจนจะแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยติดตามการช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ ผิดหวังไปตามๆกัน ทำไมโลกเลื่อนถึงบ่อยจังเลยนะคะกับรัฐบาลนะคะคุณผู้ชม อย่างไรก็ฝากถึงทางรัฐบาลแล้วกันนะคะ ว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาเขารอคอยมาตรการในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐอย่างต่อเนื่อง เคาะจ่ายเงินเร็วๆนะคะ เกษตรกรชาวนาเขาเดือดร้อนทั่วประเทศ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ